ให้สงางเลยจุดใดเงี n ยลยเอ้่คามีต่ควห,กหักลแล้วคอมเมนต์กัควนถีคอมเมนต์ในทางบวกดีกวัวนพะี่น้องเนาะให้กำลังใจกันแล้วก็แนะนำเนาะตัวใดทีบควรบอ,บอดีกันแนะนำเนาะบอกบอกอยังไงคอมเมนต์ในด้านลบมันสี สะท้อนถึงจิตใจคนเนาะสายดีพี่น้องมาพอๆกันคำแสงตอนนี้กำลังเดินทางเน,ะนาะว่าท่านในวาชิมเมอร์ซี่พี่น้องวาชิมเมอร์แบ็กซี่มือหนีเนาะจริงๆวาชิเมอร์แต่มือว่าน,นี่แล้ววาชิเมอร์แต่มือว่านี่แล้วเนาะ ก็เลยโทรถามเสียวอาก่อยเมือ่อคืนนี่ว่าเสียวอยู่ปากเซบ่ตอนนี้เสียวอาก่อยอยู่ไซนเนาะโทรถามเสียวเพิ่นก็ว่าตอนนี้กูมาบ้านแล้ว ไปดีกล่องไั้ไหมไมดไปนบุญก่อนบุญอ่งไปบุญก่อนเอามูวานฮะเอาวนเอาหมูวานไม่ใช้บุญบัตบุญบัตรปึงไส้มาอนี้ right มาที่สิบเก่าเมื่อนี้เมื่อนี่เมื่อวานนี่ฮะเมื่อวานเนี่ยฮระบุนกันอะคกันเขามาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเขามากินในวันนี้แหละเปนนี้เนาะนอเ้ยคเเนาะแมซก็มานาเล่่กินมูะโอ้มียังหลัไปซื้อ จะอะไรชอะเปินเบอร์โทรห้าจะนอนโทรให้โอ้กะโทรห้าอยู่ไม่ใช่กะโทรห้าอยู่ดิเ,เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็ดเวียดจเห็ดเียดเอ้ขียวเขียดที่ียดกเขียดแม่นเนแว่าอ <laughs> เียแมเป็นบ้บ วันเกิดเขาไปได้วันเกิดมาเอิ่นูื่แม่มืออ่ะเอ็ไอีกเ้า่มงกนอ้าวยังอีกซ่อง้ำมือนมันเกิดเอกมาซ่อง้อทงมาทวงคานวันเกิดอันยู่ไก่ยังไสิยู่ไก่ยังไรสิจุบบัดนึงเหยกไก่ของควันเหยาไก่ของควัน สนเสนอะไรของกวนถ้าเขาไม่มีเส้นเด็ให้เขาส่งขึ้นไปผูกไปไทยผูก่งนี่เลยเดี๋ยวเราขึ้นมาโอ้โอ,โอนให้ก็ได้มา <laughs> โอนเอาไม่อยัางโอน ยี่สัเงลเ,เ,เ,เลยจุดใดเงี้ยเลยเออไม่หเรื่ของขวดนว้ยังก็เอาละเนะเาะเฮ้ยใมีตะข้อมหักเลแล้วจมีต่ค้อมซื้อซัดกับข้อมหักนีแล้วอุ้ื้อซัดกล่าวว่าวซื้อซดัดเออก็ซื้อซัด จิตตัวฮาจะมีแล้วเออเดยวสิฮาให้เราไม่ยังองควันกองเขนยังไงวันวันที่จะไร่วันเกิดฮะมือเอื้นอืมโลหเวมือวันที่เศร้าวันเกิดเจ้ามือนีวันเกิดมือนีวันเกิดพกิ๊ก จำได้มือน,นี้มันเกิดพี่เก็กมือเน่ยมันเกิดเจ้าเิ้นโคตรหอมเลยจำได้อยู่เออหูเบิดเลยนะจำได้จำได้แล้วนะมันรถซิเบิดเลยในสตาร์ทเครื่องไหวอยู่นี่ออไปเด้อเพือจะเด้ออ่ะสวัสดีเถื่อพี่น้องน้องรัดพิ่นโทรมาเพิ่นจังได๋ของคนว,ควมมันเกิดก็บ่ได้ บริโทรหาหน้องมือนีมือมือเลยน,น้องผมว่าน้องเป็นข้าวเวียบน้องเป็นเธ็ดเวียบเนาะเ็ดงานำคำจ้ะคำแจ้งกะบ,บริไปสายดอกมือน,นีเนาะก็คือคำแจง้งว่าัอะไรที่ว่าทีขึ้นไปปากเซ่เนาะโทรหาเสี่ยวก,ก้อยกะ เดี๋ยวโทรหา,าก้อยก่อนว่าสิหับบอพึ่งอากอยอาจจะข่าวเวียกยู่เนาะก็เลยบริข้นไปนาะเสียพื้นเมื่อบ้านเนาะ พ่นว่าสิเมะจัดวันเกิดอลิตาอยู่บ้านอลิตาเนาะอยู่บ้านสวนอย่างนี้แหละพระอลิตาเมื่อเฮื่อนเนาะเมื่อจัดวันเกิดอยู่พุนวันัสาราวันที่เสาวันที่วันที่เสาร์เอ็ดวันที่เสาร์วันเกิดลิตาประมาณเมื่ออื่นคือเมนเมนมือเดียวกับกำบน้องลาดบ่หรือเมื่ออื่นแล้วมื้อวันที่เสาเอ็ดนี่แหละตามที่จำได้เนาะปีที่แล้ววันที่เสเอ็ดวันที่เสารนี่แหละเนาะก็เลยพาผู้สาวเมื่อจัดวันเกิดอยู่พุ่นเนาะ ก็เลยบดยูเซ่ําแสงกะบาดซีเมื่อก็บไดเมื่มนนอนถทาเซียวบมแหละโทรถามเซียวแล้วมือขึ้นนี้เนาะไอเซียวคนเราวันที่เศ้าป,ป้ายแต่โู้่าวันที่ตัวไรเนาะก็เลยรอทาาห้เซียวลงมาปากเซ่จังสีขึ้นเมื่อปากเซ่เนาะตอนนี้กะผมยังร้ายพี่น้มมองสีมสซีเขานะ่าเนาะสีมาซีเขา่าเขา,เขาเ,าเขาเจ้าเขาเจ้าหรือว่าเขาสวยนายเองเนาะ ซิมาซีเนาะอยู่ถ่ายรถช่องกระสอบพี่น้องช่องกระสอบซิมาซีไปบทสักระจิเวลาเดียวน้ำมันรถซิเบิร์ตน้ำมันมรถแห้งบม่มีตกขีดแดงเลยไปพี่น้องเดี๋ยวเขาเนี่ยไปอันนี้ก็เนาะแล้วก็มีเรื่องซิมเาเบาซิมาปรึกษาหน้าวันนี้เนาะเพราะว่าเือดใจมากไร้มือแห้งแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ลงมาเอารถเอาเข่ามาตุใส บอลถอกแล้วเนาะนี่พี่เนาะห้องสีขาวบานเห่าก็สีประมาณน,นี้พี่น้องเอาเดี๋ยวกำแรงเสียเอาเขาลงแล้วก็ถอกใส่เลยตอนนี้อันจะคล้องเขาอยู่หลังบานเนาะนี่ก็คือห้องสีขาวพี่น้องสีขาวแล้วห้ามเขานั่เด้อสีขาวแล้วห้ามมาน้บาบ่ได้สีพี่เด้อสีขาวแล้วเป็นสีดีดี เอามาสองกสอบพี่น้องเขาเจ้าเนาะเพราะว่าอยู่นี่เพื่อนอยู่อ่าคำแสงเห็นเนีป่ปีนี้แดดเขาเจ้าซีกระสอบจากซีไปแล้วสองกระสอบยังเลยอีกสองกระสอบนะพี่น้องนี่เลยสองกระสอบแล้เวเสียเอามาเทใสน่นี้เนาะสิเป็นจอะไร าแกะแกะปลากระสอบที่เขาลงนี้เลยแล้วก็มันกระสีออกมากทีเนาะกะอยากเบาเทิงพวกอ่าดาม่าพวกที่มากเบาไหา้เนาะในร้ายคลิปพี่เนาะในร้ายคลิปเนาะแทบทุกคลิปพี่น้องเนาะกะ็อยากมาที่บ้านอยากมาถาม,มก้มบุซึกดูแนวคิดพวกที่เกี้ยนพวกที่มากคอมินเว้า ว่าคิดจังใดมีความคิดจังใดมีมารยาทในการคอมเมนต์มีมารยาทในการเบิ่งการสุมเนาะต้องให้เกียรติเสิร์ฟกันและกันเดนะ้อเนาะเดี๋ยวสีมาบอกชสุภาพว่าเป็นจังในะดเนาะกาเห็นอันว่าวไายเนาะว่าวถึงคำแสงน้องรัดว่าวถึองขอบคู่ว่วาวเถึงอันในไลนะ่เนาะไลย กรอยาออกมาทักมาเตือนนี่แหละให้เบิ่งยางอ่านี่จักรยานเนาะในการหลับส้มเนาะใส่พิจารณาน่ายนอ่ะถือว่าตอนนี้ก็มาห่อเถื่อนรถสานเนาะจี้เขาก็ได้สามทางพี่น้องสามทางก็คือสามกระทงังพี่น้องสามทางใหญ่ๆเขื่อนแบบยุติให้กระทางหนึ่งเขาเอินรถอะไรดีอันนี้ก็ห้ามพี่น้องห้ามเนาะห้ามบอลกระหมู ี่กระเขาเนาะเดี๋ยวกลับมาหอเทีอนเดี๋ยพี่น้องเนาะกะแวะกินตำสมจัาหน่อยพี่น้องเนาะเพราะว่าอยากมาดนก็เลยแวะกินตำสมนะครับมาหอเทีอนนี่แหละพี่น้องกะมีดราม่าเรื่องรถน้ำเนาะแล้วกบหลายเรื่องพี่น้องเนาะเรื่องค้ำแสงเรื่องน้องรัดเรื่องครอบครัวเนาะหลายเรื่องที่มีคนคอมเมนต์เนาะที่ว่าคอมเมนต์บอโอเคเนาะคอมเมนต์บอโอเค หมายแม่แม่ไม่ยาะเขานี่ไม่ยาะเขาดีก้อนจะมาแต่ใส่ยังไงฮะจะมาแต่ใส่จะมาแต่ใส่เฮ้เฮ้เฮ้เกะอยากพากเตือนเนาะอิดีผู้ที่อันนั้นฮะแล้วเปิดแล้วก็ห้ามห้ามเขาได้รดฮะ ผู้ดีคอมเมนต์เนาะควรใส่พิจารณาณญาณเนาะในการขับส้มเนาะพี่น้องใส่สักญาณในการขับส้มมามาสองคนที่จะห่หามมันมี่ซ้ทางซ้ำทางสอบเดียวนี่นี่ตัวนี้นี่อ่ะกต่สิประมาณนี้แหละพี่น้องผมมีอย่งางไรเนะาะการคอมเมนต์การควรที่คอมเมนต์ในทางบวกดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจกัน แล้วก็แนะนำเนาะตัวใดที่บุกขวรบอดี้ก็แนะนำเนาะบอกบอกยังไงเพราะมต์นในด้านลบมันสีสะท้อนถึงจิตใจคนเนาะแล้วก็ไรลายอย่างอะไรผู้ใดที่ถือถือว้าเนาะถือนินท่าถือว้าถือ,ถ,อ,ถ,อ,ถ,อถือกระท่อผู้ใดถือกระท่อก็จะมันก็นจะมีผลกระทบเนาะผู้ใดที่อ่าเป็นผู้กระท่อผู้ที่เว้าก็อาจจะ มีความสุขบอ่อหรือว่ามีปุ่มกับตัวเองบอ่อเนาะถึงมาเบาให้คนอื่นเนาะอันนี้ก็พาดเตือนอะไรให้กำลังใจกันละกันเนาะจะได้กับฝากกดไล์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่ส่วนผู้ใดอยากสนับสนุนก็สามารถกดซุปเปอร์แตงได้คอมเมนต์ไดเด้อเนาะขอบ,บคุณขอบใจหลายๆเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่หนาหพี่นอ้องสํ <ไป S 2> าหรับคลิปนี้ขอการ์เซอร์สบายดีบ๊ายบายเอาคืนได้เบิร์เดินห้ามไม่ให้ไหมฮะคืนได้เบิร์ล้วบ่